สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ MooSanamReturn ก็ได้นำเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนเหรียญห้าสตางค์ปี สองพันห้าร้อย เนื้อทองเหลืองกับเนื้อทองแดง ครับ ก็เรามาดูข้อมูลคร่าวๆกันก่อนครับว่า เนื้อทองแดง เนื้อทองเหลืองมีข้อมูลอย่างไรบ้าง เรามาดูเนื้อทองเหลืองก่อนครับ เนื้อทองเหลืองนี่ ประกาศใช้เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อย หน้าเหรียญก็ห้าสตางค์ มีเส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ สิบห้า มิลลิเมตร น้ำหนักก็ หนึ่งจุดสองห้า กรัม เป็นประเภทหมุนเวียนนะครับ นี่ลักษณะหมุนเวียนก็จะเป็นแบบนี้ ก็จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ หกล้าน สองแสนสี่หมื่น เหรียญ แล้วก็ต่อไปแล้วก็มาดูเหรียญเนื้อ ทองแดงครับ อันนี้เนื้อทองแดงก็หน้าเหรียญก็จะ ห้าสตางค์เหมือนกัน ก็มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ สิบห้า มิลลิเมตร ก็น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า กรัมเหมือนกันนะครับ เป็นประเภทหมุนเวียน ลักษณะของประเภทหมุนเวียนก็จะเป็นอย่างนี้ หัวก้อยก็จะสลับกัน ก็ จำนวนการผลิตอยู่ที่ สี่สิบหกล้านสี่แสนสี่หมื่น เหรียญ นะครับ อันนี้ว่า <coughs> วันนี้ผมจะนำมาเสนอก็คือว่า เหรียญเนี่ย <coughs> มันมีเหรียญแปลกอยู่ที่ว่า อันนี้ผมมีอีกอย่างหนึ่งหนึ่งเหรียญ เนี่ย มันแปลกตรงไหน นี่นี่นี่ก็เหรียญเหรียญปี อันนี้ก็เหรียญห้าสตางค์เหมือนกัน อันนี้ก็ห้าสตางค์ เรามาดูที่ว่าที่แปลกก็คือว่าด้านนี้เนี่ยด้านนี้เขาไม่ไม่ไม่มีการปั๊ม รอยปั๊มนี่จะหายไปเลย ไม่มี แต่ด้านนี้มีรอยปั๊ม ซึ่งเหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญแปลกเหรียญหนึ่ง นะครับ อีกด้านหนึ่งมีรอยปั๊ม อีกด้านไม่มีรอยปั๊ม แต่ เพื่อนๆอย่าเพิ่ง เชื่อในสิ่งที่เห็นนะครับ เราก็ต้องมีการพิสูจน์ว่า เหรียญนั้น เป็นการผลิตจริงหรือไม่ หรือเป็นการทำขึ้นมานะครับ ทีนี้เราจะพิสูจน์ยังไงอ่ะ ก็คือการ ชั่งน้ำหนัก นะฮะ ปกติแล้ว เหรียญ ห้าสตางค์เนี่ย น้ำหนักเขาจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า กรัมใช่ไหมครับ แต่ว่าบางเหรียญก็อาจจะไม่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 ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะบางทีก็อาจจะมีมากมีน้อย แต่นี่ลองลองชั่งดูอันนี้ อ่ามีตาชั่งนะครับ นี่ตาชั่ง ตาชั่งอยู่ที่กรัมนะครับ นี่อยู่ที่กรัม เอาเราลองมาชั่งดูเลยนะครับ แต่ด้านนี้ก็จะไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่เป็นไร นิดหนึ่งอ่า เอาดูเหรียญนี้ก่อนครับเหรียญนี้ก็อ่ะช่างไปเลยครับ วางไปเลยอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง อยู่ที่ หนึ่งจุดสองสอง กรัม ห่างกันนิด อ่านิดหน่อยก็ขึ้นอยู่กับสภาพการใช้ เรามาดูเหรียญทองแดง อ่าเหรียญทองแดงอันนี้นี่นี่สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราชั่งดู อยู่ที่ หนึ่งจุดสามสาม ก็เกิน หนึ่งจุดสองห้า มานิดหน่อย เราดูเหรียญทองแดงอีกหนึ่งเหรียญ เหรียญทองแดงนี้ก็ นี่สภาพก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเรามาดูอันนี้ อยู่ที่ หนึ่งจุดสองแปด นะฮะ ก็ บวกลบห่างกันนิดหน่อย นี่เรามาดูเหรียญนี้ เหรียญที่มีเจ้าปัญหาเหรียญนี้เนี่ยเหรียญเนี่ยถ้าเหรียญนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ขึ้นไป ก็ถือเหรียญนี้ว่าเป็นเหรียญที่เกิดจากการผลิตด้านนี้จะเกิดจากการผลิต แต่เรามาดูครับว่าผลลัพธ์มันคืออะไรมันอยู่มันก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งหก หนึ่งจุดหนึ่งหก หมายความว่า มันหายไปได้ยังไง น้ำหนักมันหายไปไงต้องเป็นเป็นสิบกรัมเกือบเก้ากรัมเกือบสิบกรัมเพราะอะไรครับ เพราะว่าเกินจากการที่คนน่ะ อุตริเรียกว่าอุตริดีกว่าไป เหมือนกับไปกอเหรียญน่ะ ไปกอเหรียญนี่ให้หายไป พอกอเหรียญปั๊บน้ำหนักก็จะหายไป เห็นไหมครับ แล้วด้านขอบเนี่ยจะลึกเห็นไหมก็เป็นการกอกอจนลึกเลย เนี่ยมาดู เห็นไหมว่าเนี่ยนะจะกอกอลึก ส่วนด้านนี้ ด้านนี้ปกติเนี่ยตอนนี้ก็ยังจะมีรอย น้ำหนักที่หายไปนี่ไม่ได้เกิดจากการ เอ่อ เกิดจากการที่ว่าเขา ใช้ใช้เครื่องกออ่ะเครื่องเจีย น่าจะเป็นเครื่องเจียเครื่องกลึงอ่ะจับกลึงแล้วก็หมุนหมุนมากกว่า เพื่อใช้เครื่องปั่นเนี่ยไม่รู้เขาแหละแต่ว่าสรุปก็คือว่าเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญที่ ทำขึ้นมา เนี่ย หนึ่งจุดหนึ่งสาม เอง อันนี้ก็สรุปได้ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ทำขึ้นมา แต่อันนี้คือเหรียญจริง เหรียญนี้ก็จะแปลกอยู่นิดนึงก็คือว่ามีรอยเหมือนกับรอยกระแทก แล้วก็จะมีการปั๊มเคลื่อนขึ้นมา เหรียญนี้ก็เหรียญเหรียญเหรียญนี้ก็จะปั๊มขึ้นขึ้นมาแล้วก็จะมีรอยกระแทกอันนี้เกิดจากการผลิต นะเหรียญนี้เกิดจากการผลิตซึ่งก็ไม่ได้แปลกอะไรนักหนาอะไร ก็พอสรุปได้แล้วครับว่า เหรียญ คือทำขึ้นมา เพื่อที่จะหลอกคนขายหลอกคนซื้อ เนี่ยถ้าเพื่อนๆก็ระวังนะครับ การซื้อเหรียญซื้ออะไรนี่ก็ต้องระวังให้ดี ให้เขาชั่งน้ำหนักดูก่อน ถ้าน้ำชั่งน้ำหนักได้อ่ะโอเค ถือว่าผ่าน นะฮะ แต่ถ้า ถ้าน้ำหนักไม่ได้ ก็เราต้อง ตีว่าเอาว่าไม่ใช่ไว้ก่อน เอาเก๊ไว้ก่อนเลย นะครับ เนี่ยเหรียญที่ว่า เหรียญแท้ๆเหรียญสมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ยเหรียญที่ไม่ได้เกิดจากการทำด้วยฝีมือของคนน่ะ คืออุตริเอาไปเจียออก เนี่ยซึ่งก็ถือว่าผิดนะครับ อันนี้ผมก็ทำมาเพื่อเป็นวิทยาทานให้สมาชิกให้กับเพื่อนๆ ได้ได้ได้ชมได้นั่นกันว่า ลองชั่งดูเนี่ยเห็นไหม หนึ่งจุดสองเก้าของเขาหนึ่งจุดสองเก้า อันเนี้ยหนึ่งจุดสามสามเห็นไหมเขาเกินหนึ่งจุดสองห้ากันเลย อ่ะ อันนี้ดู อย่างนี้ อันนี้หนึ่งจุดสองหนึ่งนิดหน่อยก็เกิดอันนี้น่าจะเกิดที่ว่าน้ำหนักน้อยนี่อาจจะเกิดการสึกหรอ อาจจะเกิดการสึกหรือว่า เนื้อเนี่ยบางส่วนที่มันหายไปเนี่ย แต่อันนี้ก็ถือว่าอยู่ ใกล้เคียงกับของ น้ำหนักของจริงครับแต่อันนี้มันหายเยอะเห็นไหมนี่หายเยอะมากเลย หายเยอะ ก็ สุดท้ายนี้ก็ หวังว่าเพื่อนๆก็ นะซื้อของซื้อซื้ออะไรก็แล้วแต่ ให้ระมัดระวังไว้ครับโจรขโมยมันโจร บรรชุม นะโจรเดี๋ยวนี้เยอะมากการหลอกการต้มตุ๋นมันมีเยอะ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์กับ เพื่อนๆนะครับ การดูการซื้อของซื้ออะไรก็ต้องระมัดระวังด้วย ก็สุดท้ายนี้ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการเก็บสะสมเหรียญนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ